สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาหา ช่างกรงนะครับฝั่งทาง อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู นะครับวันนี้มาหาคุณพ่อใบนะครับซึ่ง ก็ถือว่าได้ ทำกรงนะครับเสร็จนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน รอบที่2นะครับวันนี้ก็ เลยมาเอากับท่าน นะครับเนาะ วันนี้ก็ได้เยอะอยู่ครับพี่น้องครับนี่ครับ นะ ไม่รู้ว่าจะเอาไปหมดหรือเปล่านะครับผมเนาะ <laughs> ก็เลย มาเอาพ่อไปครับผมสวัสดีพ่อสวัสดีครับครับโอ้โหสบายดีพ่อ
ครับ ครับ
ครับผมเราไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ประมาณ เดือนกว่าๆแล้ว
ครับ
นะครับ ประมาณเดือนกว่าๆแล้วตอนนี้กำลัง ถอดหัวนะครับผมไม่ใช่กระสือนะพ่อเนาะถอดหัว <laughs> ถอดหัวกรงออกนะครับเพราะว่า
ครับ
เห็นว่ามีคนมาจองเนอะพ่อ
ครับ
แต่ว่าไม่มาเอาเนาะ
ไม่มาเอา
มันนานแล้วนะครับ
นาน
มันนานแล้วก็เลย
ให้อาจารย์ก่อน
ก็เลยให้ผมก่อนนะครับผมนี่โทรปุ๊บผมก็มาปั๊บเลยครับโทรเมื่อเช้านี้นะครับโอ้ ใครมาเคาะหาเสียงอะไรแถวนี้เนาะทีนี้ <laughs> นะครับโอ้ยายครับผมยายสวัสดีครับยายสวัสดีครับโอ้กำลัง ทำอะไรเนาะเดี๋ยวจะไปดูนะครับเดี๋ยวจะไปดู นะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวท่านใดสนใจก็ไปดูในช่องนะครับกฤษดา นะครับแบ่งนกเขาใหญ่แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้เป็นไงพ่อได้ขึ้นไว้อีกไหมพ่อหรือว่า
ยัง
เรื่อยๆอยู่
เรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆก่อนเนาะครับ
ครับ
ครบบลอดอีกถ้าไม่มีใครเอาอีกก็ให้ผม
ครับ
เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผม ทีนี้ถ้าเอาไปไม่หมดก็ซ่อนไว้ก่อนบอกว่าหมดแล้วนะพ่อเอามาเอารัดหน้าอีกนะครับก็จะได้สมทบกันไปอีกไงมันก็จะได้เร็วขึ้นนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
นั่นแหละสมมติว่าผมเอาไปไม่หมดเหลืออยู่ 3-4 ใบอย่างเงี้ยก็ ทำเพิ่มอีกนิดเดียวให้มันครบ11ก็ มาเอาจะได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับเนาะ
ครับ
นะครับนี่แหละ ตอนนี้ยายก็ ประกอบนะครับหรือว่าทำอะไรอยู่เนาะนี่
ดัดเหล็กก่อน
ครับผมก็ มาดูยายครับตอนนี้
อ่า
กำลังทำกับข้าวหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ <laughs> เอายายสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผม
ยัง จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ ทำอะไรครับนี่
ดัดเหล็ก
ดัดลวด
ดัดลวด
โอ้ ยายเป็นคนดัดเองเนาะ ครับเป็นคนดัดเองเลยนะพี่น้องนะ ตาเนี่ยมีหน้าที่ขึ้นเนาะขึ้นกรง
จ้า อ่า
นะครับนี่แหละยายกำลังดัดนะพี่น้องครับ นี่จากเส้นงอๆอย่างนี้เนาะยายเนาะ
อ่า
ครับนี่แหละครับจากเส้นงอๆแบบเนี้ย นะครับยายก็
ให้มันตรง
มาเคาะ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 
ให้มันตรงกัน
ให้มันตรง
<laughs>
เส้นมันกลมๆเวลาเคาะนี่มันจะแบนไหมยายหรือยังกลมเหมือนเดิม
จ้ะ กลมอยู่
ฮะ
มันกลม
กลมเหมือนเดิมเนาะ
จ้ะ
ไม่ใช่ว่าจากกลมๆแล้วทำเป็นแบนๆไม่ใช่เนาะ
<laughs>
<laughs> หรือว่าจะทำเป็นแบนๆนะครับพ่อใบหัวเราะแล้วครับทีนี้นะครับเอาพ่อมีหน้าที่ขันออกนะขันเข้าแล้วก็ขันออกต่อไปนะพ่อนะ <laughs> มาดูครับทีนี้ บางคนสงสัยว่า ยายทำจริงหรือเปล่า
<laughs>
นึกว่าโกหกหรือว่ายังไงนะครับผมนี่นะครับ ขึ้นแล้วครับเส้นเมื่อกี้นะครับ มืออาชีพนะครับพี่น้องครับดูครับ ถ้าเป็นผมนี่ก็คงจะเคาะกลับไปกลับมาเนาะอันนี้เคาะยาวมาเลยเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ไม่ต้องกลับไปกลับมาคือแบบยาวเคาะไล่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 มา นี่แหละนะครับ ตรงเลยครับพี่น้องครับ นี่ ฝีมือจริงๆนึกว่า โกหกนึกว่าทำไม่เป็น นะครับยายทำเป็นอยู่นะครับ ไม่ใช่ธรรมดา นี่ ทีนี้ย้อนกลับเพื่อที่ให้ตรงกว่าเดิมนะยายเนาะ
จ้ะ
ครับนี่เห็นไหมครับ
เปลี่ยนข้าง
ครับ
เปลี่ยนข้าง
ก็เคาะอย่างนี้ทั้งวัน
จ้ะ
ไหนยายเอาลองเอาออกให้ดูหน่อยครับนี่คืออันนี้คือตอนแรกเนาะยายเนาะ
จ้ะ
มันจะมีกี่เส้นนะยายอยู่ในอันนึงเนี่ยประมาณ
6-7 เส้นนี่แหละ
6-7 เส้น
7 เซน
ครับตัดเส้นละกี่เซนนี่พ่อ
50 เซน
เส้นละ50 เซน
นี่
นะครับท่อนเป็นท่อนเนาะ
ตัดไว้ จ้ะ
ท่อนละ50 เซนครับนี่นะครับยายก็จะเอาออก อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับนี่แหละ แกะออกแกะออกเรื่อยๆนะครับของจริงอยู่ครับผมนึกว่าพูดเล่นไม่ใช่นะครับทำจริงครับก็หลังจากที่ดูยายนะครับ โชว์ลีลาในการ ตีนะครับตีลวดนะครับ จากงอให้มันตรงแล้วทีนี้ก็มาดู พะเนียดนะครับของคุณพ่อใบนะครับที่ท่านทำใช้นะครับ ช่วงนี้ได้ออกต่อไหมพ่อช่วงนี้
ฮะ
ได้ออกต่อนกไหมช่วงนี้
บ่
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ออกเลย
บ่
ทำแต่กรงอย่างเดียว
ทำแต่ตัวอย่างเดียว
ครับผมนะ เอาถามหน่อยว่าพ่อใบระหว่างกรงกับพะเนียดนี่อันไหนมันทำยากกว่ากันพ่อ
อันนี้ทำยากกว่าน้อยแต่ว่าเฮ็ดยากเฮ็ดโดน
พะเนียดทำยากกว่า
ค่ะ3 มื้อก็ค่อยแล้วนี่
ครับก็เลยไม่ค่อยอยากทำนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับแล้วทีนี้สังเกตนะว่าช่างกรงนี่ส่วนมากจะหายากนะที่จะทำพะเนียดสวยๆเหมือนกรงนะครับบางคนก็ทำพะเนียดสวยแต่พอไปทำกรง ก็ไม่ค่อยสวย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็จะมีช่างบางช่างที่ทั้งทำกรงสวยแล้วก็ทำเพนียดสวยนะครับ ไปด้วย แต่ผมเจอนะครับ หลายช่างแล้วที่ทำเพนียดนี่โอ้โหงามมากงดงามมากกับต่อไปทำกรงแล้วไม่สวยครับ <laughs> ก็แปลกกัน มันการขึ้นกรงระหว่างการขึ้นเพนียดนี่มันมีความแตกต่างกันเยอะไหมพ่อ
มีอยู่ครับ
เพราะว่าบางคนเห็นขึ้นเพนียดได้ง่าย พอไปขึ้นกรงแล้วมันเบี้ยวหน้าเบี้ยวหลังเลยพ่อ
แม่น
นั่นแหละมันเป็นเพราะอะไรพ่อเนาะ
เป็นความชำนาญเฮา
ครับ
ความชินเฮาเฮ็ด
ครับ เพราะว่าบางคนว่าโอ้ยทำเพนียดง่าย พอไปทำกรงแล้วมันบิดนะครับ
เบี้ยว
บิดเบี้ยวอย่างเงี้ยนะครับ
มันอยู่ใน
ฟิล์มมัน
อันสิ้นไปสิ้นมัน คนบางคนก็เสียบริ้วก็เสียบไล่ไล่ไล่ไปมันสิอันนี้เด้อาจารย์ มันสิเซลเซลอันนี้ผมสิทำตรงเลย
ครับ ครับ
ค่า
ครับครับครับ
เฮ็ดตัวอย่าง
นี่
ค่าเสียบตรงนี้ ผมก็สิมาเสียบตรงกันข้ามพี่
อ๋อไม่ได้เสียบเรียง
สองอันเนี่ยครับ
ครับ
บ้านนี้ก็สิมาเสียบตรงนี้อีกหรือเปล่า
ครับคล้ายๆขันน็อตเนี่ยเนาะพ่อเนาะขันซ้ายแล้วก็มาขันขวาอย่างเงี้ยไม่ได้ขันเรียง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 กันไปแบบนั้น
ครับ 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 โอ้ยครับ แบบเฮาขันน็อตนี่ล่ะขันตรงกันข้ามซะเกิน
ครับนั่นแหละนะก็เลยมาดู
แต่ว่าคนเขาเจ้าสิเฮ็
ยังไงพ่อ
ดแบบคือผมว่าน่ะบ่ตรงกันข้ามเฮ็ดบ่ตรงกันข้าม
อ๋อแบบเรียงเรียงเรียงมาเลย
มันเรียงเรียงไปเรื่อย
ครับมันก็เลยทำให้เป็นสาเหตุที่
บ่ดีเด้
มันแบบบิดเบี้ยวใช่ไหมพ่อเอียงบ้าง
<laughs> บิดเบี้ยว บิเอียง
มันเอียง
ครับยายยังรู้เลยว่ามันเอียง
เอียง
นะครับ แต่ว่ายายตอนนี้ตรงหรือเอียงเนี่ยยาย
ตรงอยู่
<laughs> บอกว่าตัวเองตรงนะแต่เดี๋ยวให้พ่อไปดูว่าตรงหรือเอียงผมไม่ใช่เอียงหรือว่าตรงไหมนี่
ตรง
นะครับชมยายนะครับ ผมอย่าลืมเอาตังค์ให้ตาไปด้วยนะยาย <laughs> ไม่ใช่เก็บหมด <laughs> มาดูครับพี่น้องครับเพนียดของช่างกรงนะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็นเถนเอาพ่อไปขึ้นยังไงครับเนี่ยเอาขึ้นให้ดูหน่อย รุ่นนี้คือรุ่นแบบยายขึ้นเหยียบไม่หักใช่ไหมพ่อไป
ครับ
โอ้ขนาดนั้นเลย
นี่มันจะมีอันนี้ด้วยนี่
โอ้กลไก
เป็นไก
แบบนี้
ครับ
นี่ โอ้ นี่ผมจะให้ดูกลไกเพราะว่าแต่ละที่มันกลไกมันก็ไม่เหมือนกันครับพี่น้องครับ นี่นะโอ้ใช้ลวดตรงนี้ดึงตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็มีลวดสปริงขดดันเหมือนกันครับพี่น้องครับ นี่ดันไม่ให้คอนมันตกนะครับเนาะแล้วก็เป็นที่เกี่ยวแบบนี้นะครับ มาจากแม่พะเนียดขึ้นมาโผล่คอนขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเกี่ยวนะครับ
ผมบ่ทันเห็นแต่หมู่เขาว่าเฮ็ดแพงๆนั่นล่ะอันละพันก็มี
โอ้ครับครับครับ
อันแนวนี้ เขาสั่งทางอินเทอร์เน็ตนี่ล่ะ
อ๋อครับ
เขาว่า
อันนี้เป็นไม้อะไรพ่อไม้คูณต้นคูณหรือเปล่า
ไม้ประดู่ไม้คูนเท่านี้
ไม้คอนนี่คอนไม้อะไร
ไม้คูน
โอ้ผมว่าแล้วครับไม้คูณเนาะ หรือว่าภาษากลางเรียกว่าต้นราชพฤกษ์นะครับดอกคูณเสียงแคนนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หมานกี่ตัวแล้วพ่อนี่
โอ้ย
ฮะ
ว่ามันได้ย้อนสองตัวอยู่ว่าอันนี้
โอ้ วันเดียว
มันบ่
อ๋อคอนสองเลย
ครับ
ติดพร้อมกันสองตัวเลย
อันนี้ผมเห็นแล้วใหม่ๆเนาะ นกตอมันออก ไปหั่นเอาไปต่อไปหั่น
ครับ
ก็ได้เลยนะ
โอ้ได้สองตัว นะครับนี่โอ้โหอันนี้กรงเปิดด้านข้างนะครับเข้าข้าง
ด้านข้าง
ยังไงล่ะพ่อนี่ โอ้อันนี้เขา โอ้ตอนแรกว่านึกว่าจะเกี่ยวนี้คือโอ้ครับเปิดแบบนี้นะครับเหมือนประตูบ้านนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> เวลานั้นก็ ล็อกคือไม่ได้คือเอาไปเข้าข้างในเลย
ครับ
ครับข้างในปุ๊บ
เอาเข้าข้างในเลย
แล้วก็ดันมาอย่างนี้
ครับ
โอ้ นี่แหละ นะครับง่ายๆนะครับ ส่วน แม่พะเนียดก็ไม่มีลวดลายอะไรมากเนาะพ่อใบเนาะ
ครับ
ครับง่ายๆเลย นะครับนี่ โอ้นี่แหละครับผมก็ถือว่าได้มาดู ฝีมือในการทำพะเนียดด้วย นะครับเนาะ แต่ละช่างแต่อะไรก็จะฝีมือก็จะต่างกันไปนะแต่ว่าผมว่าคอนเนี่ยโอเคไม่สูงมาก พ่อใบชอบคอนสูงๆหรือว่าคอนต่ำๆพ่อ
สูงก็บ่ดีเขาว่า คันสูงแล้วก็บ่ดีผมก็มักส่ำนี้แหละ
ใช่ไหมพ่อ
ฮะ
ที่ว่าไม่ดีเพราะอะไรพ่อ
มันสูงมันเถลอขึ้นมัน
นกมันตกใจ
<laughs> แล้วแต่ผู้ใดสิมักไผมักมันดอก
อ๋อแต่พ่อใบนี่ชอบต่ำๆอย่างนี้
ชอบส่ำนี้ครับ
เนี่ยครับนี่แหละถูกต้องครับคอนพะเนียดไม่ต้องสูงครับพี่น้องครับ นะผมเคยพูดในคลิปว่าประมาณ1ข้อมือนี่ครับยิ่งดีเลย นะครับต่ำกว่านี้ได้ยิ่งดีเลยนะครับ
อืม
กะว่าให้มันเห็นแค่คอนนะครับแล้วก็เหยียบมันก็จะเปอร์เซ็นต์พลาดน้อยมากนะครับคอนต่ำๆนะครับคอนสูงๆนี่มันจะพลาดเยอะ นะครับเพราะว่ามันเหยียบปลายมันจะเหยียบที่สูงนะครับให้มันเท่าๆกันเนี่ยนะพี่น้องครับนี่ นะไล่มาให้สูงกว่าตรงนี้นิดนึงพอนะครับนี่อย่างนี้ถูกต้องแล้วครับนี่ ให้สูงกว่าข้างในนี่นิดนึงนะครับนี่ประมาณนี้เลย นะครับนี่สวยครับนะคอน ความสูงได้นะครับเนาะ
เร็วซะแล้วนะ
ครับก็ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับมารับกรงนะครับประเด็นหลักวันนี้คือมารับกรงนั่นแหละพี่น้องครับ นะยังไงถ้าท่านใดสนใจก็ค่อย โทรหาผมแล้วกันนะครับผมเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนำให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมกับคุณพ่อใบครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ แล้วก็เอาคุณยายไปนู่นแล้วครับพี่น้องครับเอาไม่เป็นไรก็ รอบหน้านะครับจะมาอีกเหมือนเดิมนะพ่อเนาะถ้ามีอีกนะครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
บอกไว้จั่งซี้ก็ดีอยู่